เรื่องความสมจริงในการที่ว่าผู้หญิงจะปลอมไปเป็นทหารที่จะมาร่วมรบกับผู้ชายเนี่ยในเวลาสิบสองปีเนี่ยมันไม่ง่ายนะ
มู่หลานเกิดในครอบครัวที่ว่าพ่อเขาอ่ะเป็นไปจ่างเขามีการตรวจ ดี เอ็น เอ ตรวจรากภาษาสรุปว่าพวกชนชั้นจันทานของเซียนเปย
ทฤษฎีทฤษฎีหนึ่งว่าเอ๊ะทำไมมู่หลานเนี่ยไปปลอมตัวแล้วแล้วไม่เกิดการจับได้ขึ้นมาไอ้ยุคตำแหน่งตรงช่วงนี้มันมีประเพณีอย่างหนึ่งที่ผู้ชายเนี่ยมักจะแต่งตัวแบบผู้หญิงได้
เอ้า
เพราะทหารเนี่ยต้องอยู่กินด้วยกันก็คืออาบน้ำก็ต้องอาบด้วยกันนะมันไม่มีความโศกเศร้าอยู่ในนั้นเลย
เขาบอกว่ามู่หลานจริงแล้วอ่ะเป็น
ร้านวัตถุมงคลออนไลน์คงกระพันสโตร์คือสถานที่ที่เราได้คัดสรรและก็รวบรวมวัตถุมงคลจากวัดชื่อดังทั่วประเทศที่ผมเคยไปถ่ายทำรายการนะครับภายใต้แนวคิดที่ว่าเพื่อช่วยทางวัดให้เช่าบูชาและทำให้ผู้ชมนั้นได้เข้าถึงวัตถุมงคลได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนเงินปัจจัยจากการทำบุญก็จะนำไปทำนุบำรุงวัดหรือใช้ในสาธารณกุศลต่างๆท่านผู้ชมสามารถร่วมเป็นสะพานบุญกับเราได้ที่คงกระพัน ดอท คอม หรือเข้าไปที่ ไลน์ แอท บางอ้อ หรือ คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้นะครับเช่าวัตถุมงคลกับเราแน่นอนว่าคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญแล้วก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับ
ในสมัยราชวงศ์เหนือใต้นี้ภาคเหนือเป็นนอกด่านภาคใต้เป็นชาวฮั่น
แต่ว่าดูดูไม่เป็นเอกภาพเหมือนตอนสมัยจินซีหรืออะไรนะ
คือภาคเหนือ
ครับ
เรียกว่าราชวงศ์เว่ยหรือว่าเป่ยเว่ยเว่ยเหนืออ่าให้นึกถึงชาวเซียนเปย
ครับ อันนี้มาจากไหน
ทางตอนออกตอนออกเฉียงเหนือของจีนคล้ายๆซงหนูเลยแต่ขอแค่อยู่ทางตอนออก
อ๋อคล้ายๆซงหนูเป็นกลุ่มคนเล่ร่อนจากทางตะวันออก
ใช่ครับ ครับ
อ่ะแล้วฝั่งนี้เขาเก่งยังไงอ่ะ
เขามีวัฒนธรรมและเขาเก่งเรื่องของกองทัพ
นั่นไง
ซงหนูกับเซียนเปยเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอดซงหนูถึงแม้จะเก่งแต่ว่าไม่มีอารยะเท่าไหร่เซียนเปย
ครับอืม อืม ครับ อืม
เก่งยิงธนูแต่ขี่ม้าไม่เก่งเท่าแต่ว่ามีความเป็นเอกภาพมีเข้มแข็งมากกว่า
ครับ อืมเซียนเปยตอนนี้เป็นชาวเมืองหลวงของจีนละ
เป็นชาวจีนภาคเหนือแล้ว
อ่า
ฮ่องเต้ชาวเซียนเปยก็มีราชโองการพระดำริว่า
ครับ
ให้สร้างกำแพงเมืองจีนล้อมรอบต่อเพราะว่าคนที่เป็นคนเถื่อนในสายตาของชาวเซียนเปย
ครับ
เขาเรียกว่ากลุ่มโหลหลันเซียนเปยอ่ะในสายตาชาวฮั่นอ่ะเป็นคนเถื่อน
ครับ ครับ
และอะไรเป็นคนเถื่อนในสายตาคนเถื่อนอีกทีนึงอ่ะคือชาวโหลหลันครับ
โหลหลัน
ครับ
โหลหลันนี่ก็คือกลุ่มคนอยู่ทางภาคเหนือของจีน
นอกด่านนอกด่านของนอกด่านอีกทีนึงอ่ะ
ตอนนี้นะพอนอกด่านที่เคยเป็นนอกด่านในยุคในยุคก่อน
ใช่ครับ
มาเป็นคนเมืองหลวงแล้ว
อ่าใช่
ก็จะมีคนนอกด่านที่ถูกเรียกว่านอกด่านอีกที
อีกทีหนึ่ง ถูกต้องครับ
แล้วกำแพงเมืองจีนเนี่ยก็สร้างกันเรื่อยมา
ฮ่องเต้ราชวงศ์เว่ยก็คือมีการสร้างมาตลอดฮ่องเต้แต่ละคนจนมาถึงฮ่องเต้ประมาณคนที่เจ็ดของราชวงศ์เว่ยคือทั่วป๋าหงคนนี้จะดังครับเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าใหม่ให้ชาวเซียนเปยเหมือนชาวฮั่นมีการใช้อักษรฮั่นมีการแต่งกายแบบชาวฮั่นแล้วก็ดูแคลนวัฒนธรรมดั้งเดิมของตัวเอง
ฮะ ครับ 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 เอ้า เหรอ
คือเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยอ่ะคล้าย
อืมอืมอืม
คล้ายๆจอพลปมั้งที่แบบว่าให้คนไทยมาแต่งตัวแบบตะวันตกแล้วก็ดูแคลนชุดไทยดูแคลนดนตรีไทยคล้ายๆอย่างนั้นครับ
อืม อืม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  อ่า
ก็คือเหมือนว่าการ ถ้าเป็นคนไทยยุคก่อนคือการทำตัวมีอารยะคือการทำตัวเลียนแบบฝรั่ง
ครับ
อ่าในยุคนี้ของจีนการทำตัวมีอารยะของคนนอกด่านคือการทำตัวให้เหมือนชาวฮั่น
อืมก็อยากเป็นชาวฮั่นอยากเป็นคนมีอารยธรรมอยากเป็นผู้ดีก็ต้องเป็นแบบชาวฮั่น
อยาก ใช่ครับ
เหมือนอารยธรรมตะวันตกอะครับกรีกเนี่ยเป็นพวกมีความรู้มีแนวคิด
ครับ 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 ครับ
โรมันเนี่ยตอนแรกเริ่มจากการเป็นนักรบ
ครับ
พอมาครอบครองพวกที่เป็นกรีกได้ปกครองได้ก็รู้สึกว่าอยากมีอารยธรรมมากขึ้นก็เสริมส่งตัวเองให้ไปเรียนแบบกรีก
อืม อืม ครับ ครับทำนองนั้น
ครับ ใช่
ใช่ครับฮ่องเต้คนที่เจ็ดของราชวงศ์เว่ยฮ่องเต้คนนี้คือเปลี่ยนเซียนเปยให้เป็นฮั่นแล้วก็มีการสร้างกำแพงเมืองจีนแบบว่าครั้งใหญ่
ทำนองนั้น ครับ โอ้ครั้งใหญ่
ครั้งใหญ่ของของราชวงศ์เว่ยก็คือต่อเติมจากของราชวงศ์ฮั่นที่เหลือสร้างมาเรื่อยๆแล้วก็มีความเป็นแบบเป็น
ครับ
standard เดียวกันอีกรอบหนึ่ง
ครับ
หลังจากหายไปหลายร้อยปี
หลังจากยุคนี้เป็นไงฮะก็สร้างกำแพงเพื่อกัน คนนอกด่านของนอกด่านอีกทีก็คือพวกโหลหลันละทิศเหนือ
ใช่ครับ เขามีเขามีการวิเคราะห์เอาไว้ว่านักวิชาการวิเคราะห์นะครับว่าโหลหลันเป็นใครมาจากไหนทำไมมีประวัติศาสตร์สั้นๆแค่ประมาณสองร้อยกว่าปีเองอ่ะ
อืมอืม ครับครับ
เขามีการตรวจ ดี เอ็น เอ ตรวจรากภาษาโหลหลันคือเป็นเชื้อสายเซียนเปยชั้นต่ำโดนเซียนเปยด้วยกันอ่ะดูแคลนเพราะเซียนเปยที่แบบว่ามีอายะคือเป็นชนชั้นสูงเนี่ย
ครับ
จะใกล้ชิดกับความเป็นฮั่น
ครับ
เซียนเปยชั้นล่างก็เป็นความเป็นนอกด่านสูงมากเป็นเร่ร่อนก็ไปผสมพันธุ์ร่วมกับซยงหนู
ครับ
ซยงหนูกับเซียนเปยเป็นศัตรูกันให้พูดแบบเข้าใจง่ายเลย
โอ้โห
คือเป็นชนชั้นล่างของเซียนเปยแล้วก็ไปผสมพันธุ์กับซยงหนูต่ออีก
ครับ ครับ
สรุปว่าโหลหลานคือ พวกชนชั้นจันทานของเซียนเปย
เอาละครับก็ในด้วยด้วยความที่ประวัติศาสตร์ก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากันเพราะฉะนั้นแน่นอนว่า
ครับ มันต้องรบกันต่อ
<laughs> ก็ต้องรบกันต่อแหละอ่ะอีกหนึ่งบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์จีนนะที่ว่ากันว่าเป็น วีรสตรีนะครับแล้วก็เป็นบุคคลในประวัติศาสตร์แต่ก็มีข้อถกเถียงนะฮะว่าบุคคลท่านนี้เนี่ยมีตัวตนอยู่จริงหรือไม่ในประวัติศาสตร์จีนนะแต่ว่าเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงมากเพราะว่าถูกนำมาสร้างเป็นหนังเป็นภาพยนตร์แล้วก็โด่งดังไปทั่วโลกนั่นก็คือมู่หลาน มู่หลานเป็นใครครับและมีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์จีนหรือไม่ เอาท่านไหนก่อน
อ่าพี่อ๋องเชิญเลยครับ
อ่ะพี่อ๋องเชิญครับ
จริงๆที่เราเห็นว่ามีเรื่องมู่หลานที่ดิสนีย์เอาไปทำเป็นหนังเป็นละครนะฮะแล้วก็ภาพยนตร์จีนหลายๆครั้งก็มีมู่หลานในหลายๆเวอร์ชั่นมาเนี่ย
ครับ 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 ครับ
มีที่มาในระยะเวลายาวนานนะแต่ว่ามาในรูปแบบของลำนำพื้นบ้าน
ครับ
บทกลอนนี้ ในประวัติศาสตร์ที่บันทึกไว้เนี่ย บันทึกไว้ในสมัยราชวงศ์ซ่งซึ่งก็ประมาณพันปีที่แล้ว
ครับ
แต่บันทึกไว้ว่า เมื่อก่อนหน้านี้ประมาณ สามถึงสี่ร้อย ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีลำนำเพลงนี้เกิดขึ้น
<laughs> เออเออเออ
แล้วก็บันทึกบทความนี้เอาไว้นะซึ่งเนื้อหาในในในลำนำเพลงนี้จะพูดว่ามู่หลานเนี่ยกำลังทอผ้าอยู่
ครับครับ ครับ ครับ
สักพักหนึ่งเสียงทอผ้าก็เงียบหายไปแล้วแม่ก็มาถามว่ามีความกังวลใจอะไร
ครับ อืม
นะฮะมู่หลานก็บอกว่า ตอนนี้เกิดศึกสงครามมีใบเรียกตัวจากทางการมาสิบสองฉบับทุกฉบับมีรายชื่อของพ่อที่จะต้องไปออกรบถูกเกณฑ์ไป
อืม อืม ครับ
ตัวเองรู้สึกอยากจะไปออกรบแทนพ่อเพราะว่าที่บ้านเนี่ยไม่มีน้องชายและพ่อก็แก่แล้ว
ครับ อืม อืม
ตัวเองก็เลยไปหาซื้อชุดเกราะซื้ออานม้าหาซื้ออะไรมาเพื่อจะไปออกรบแทนพ่อ
อืม ครับ
ออกรบไปร่วมกับแม่ทัพทั้งหลาย
ครับ
ได้ชัยชนะกลับมาทั้งที่เพื่อนร่วมรบเนี่ยตายไปก็อะไรก็เยอะนะครับศึกสงครามยาวนาน
ครับ ครับครับ
สิบสองปีที่ผ่านมาเนี่ยพอรบเสร็จเข้าเฝ้าท่านข่านอ่าอันนี้ลำนำนี้ใช้คำว่าข่านเลยนะฮะท่านข่านบอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่เข้าเฝ้าฮ่องเต้นะเข้าเฝ้าท่านข่าน
ครับครับ เออ อ่าอ่า ครับ
เข้าเฝ้าท่านข่านแล้วปรากฏว่าท่านข่านบอกว่าจะให้บำเหน็จรางวัลอย่างนี้อย่างนี้
ครับ
แล้วจะให้รับราชการต่อมู่หลานปฏิเสธ
ครับ ครับ
ขอแค่ม้าควบขี่กลับบ้านไปพอกลับไปถึงบ้านน้องสาวน้องชายก็รีบเตรียมตัวละว่าจะต้อนรับกันยังไงมู่หลานมาถึงบ้านเสร็จปุ๊บเข้าไปดูห้องแต่งตัวเข้าไปอะไรแล้วก็แต่งตัวมาเป็นผู้หญิงเพื่อนรบๆที่เข้ามาส่งเนี่ย
อืม ครับ ครับ ครับ
ก็อุทานขึ้นมาว่าสิบสองปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่รู้เลยว่าเป็นผู้หญิง
งง เออ
แล้วมาลบด้วยกันเกิดอะไรกันขึ้นใช่ไหมฮะ
เออ เออเออ
แล้วใต้ลำน้ำนั้น ที่ท้ายที่สุดก็จะบอกว่า กระต่ายสองตัวเนี่ยตัวหนึ่งตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมีย
ครับ
ตอนเราหยิบหูมันขึ้นมาเนี่ยตัวผู้ก็ดิ้นเรารู้ว่ามันคึกคัก
ครับ
ตัวเมียเนี่ยจะดูสลึมสลือเราแยกมันออก
ครับ ครับ
แต่พอกระต่ายสองตัวนี้ต้องวิ่งผาดโผนไปในสนามหญ้าทั้งหลายเนี่ยเราก็แยกมันออกไม่ได้
ครับ เออเข้าใจเปรียบเทียบอืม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 
เนื้อหาของลำนำเนี่ยมันก็มันก็เนี่ยฮะทั้งหมดที่ผ่านมา แล้วมันก็เลยกลายเป็นเรื่องของมู่หลานเนี่ยที่ถูกแต่งเติมต่อมาเรื่อยๆในหลังราชวงศ์ซ่งซึ่งมันก็จะยาวขึ้นหรืออะไรขึ้นนะครับทีนี้ถามว่ามันมีอยู่จริงไหมนะครับแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยผู้คนจะมองเห็นว่าเรื่องนี้เป็นตำนาน
ครับ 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 ครับครับ อืม ครับ
แล้วก็พยายามจะคิดว่าถ้ามันเป็นตำนานมันจะเป็นตำนานยุคไหนมันอาจจะมีตัวตนจริงก็ได้นะแล้วลองไปหาประวัติศาสตร์ยุคนั้นดู
ครับ ครับ
นะฮะ
ก็คือถ้าเปรียบเทียบนะ
เบื้องต้น
เอฟ ซี มันจะคล้ายๆกับศรีธนญชัยหรือขุนช้างขุนแผน
อ่า
ครับ
ที่สับสนกันว่าเอ๊ะตกลงจริงไม่จริง
เหมือนลางๆอ่านะฮะ
เออหรือว่า inspire มาจากเรื่องจริง
ครับ
แล้วแต่งเติมเป็น story เป็นนวนิยายเพิ่มเติมแต่ต้นเขามีมาจากตรงนี้
ครับ
ใช่
แล้วถ้าเกิดว่าในบทความนั้นเขียนว่าไปเข้าเฝ้าท่านข่านแสดงว่าต้องเป็นยุคที่
อืม
เป็นใครสักคนหนึ่งที่เป็นชนเผ่านอกด่านปกครองจีนอยู่ตอนนั้น
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ฮะ
อ่าก็คือเป็นกลุ่มชนที่ไม่ใช่ไม่ใช่ชาวจีนชาวฮั่นน่ะ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ครับ
ประวัติศาสตร์กระแสหลักก็เลยไปมุ่งเป้าว่าอ้าวในเมื่อมู่หลานไปเข้าเฝ้าท่านข่านนะครับ
ครับ
ก็เลยอาจจะ base on ว่าอ่าแปลว่ามันต้องเป็นยุคที่จีนแตกแยกและเป็นยุคที่อ่าอารยชนเข้ามามีบทบาทในประวัติศาสตร์จีนก็มียุคไหนอีกก็คือราชวงศ์ถัง
ครับ ครับ ครับ
ราชวงศ์เหนือใต้
ครับราชวงศ์ถังเนี่ยกี่ปีจากนี้ฮะ
ก่อนหน้าซ่งสองร้อยปีครับ
ก่อนหน้าซ่งสองร้อยปี
ซึ่งไอ้ที่ที่ออกบอกว่าอ่าลำน้ำมู่หลานหรือว่ามู่หลานฉือเนี่ยสามร้อยปี ก่อนราชวงศ์ซ่งซึ่งไม่ใช่ราชวงศ์ถังแน่นอน
ครับ
แล้วมันมีบันทึกไว้ว่าฮ่องเต้ราชวงศ์ถังเคยสถาปนามู่หลานให้เป็นแบบจอมทัพผู้ยิ่งใหญ่ สถาปนานะฮ่องเต้ถังแปลว่ามู่หลานคงไม่เกิดในสมัยถังแน่ๆอ่ะประวัติศาสตร์กระแสหลักเลยบอกว่ามู่หลานต้องอยู่ในยุคราชวงศ์เหนือใต้ที่อยู่ก่อนราชวงศ์ถังปีประมาณร้อยปี
ครับ ครับ
อืม
แล้วราชวงศ์เหนือใต้ตอนนั้นเรียกท่านข่านเหรอฮะ
จะเรียกท่านข่านคือเป็นกษัตริย์ของนอกด่านอีกทีหนึ่งเพราะว่าราชวงศ์เหนือใต้จีนมันแตกเป็นเหนือกับใต้ใต้เป็นชาวฮั่นเหนือเป็นชาวเซียนเปยคือราชวงศ์เว่ยอ่ะเปยเว่ยแต่ชาวเซียนเปยก็รับวัฒนธรรมฮั่นมาเยอะแล้ว
อืม ครับ ครับ อืม แสดงว่ามู่หลันเป็นชาวเซียนเปย
ครับ เซียนเปยพวกที่ปกครองจีนภาคเหนือในราชวงศ์เหนือใต้ที่เป็นประวัติศาสตร์กระแสหลักของมู่หลานนะครับ
ครับแสดงว่ามู่หลานเนี่ยรบกับพวก
นอกด่านอีกทีหนึ่ง
นอกด่านอีกทีหนึ่งที่เป็นชาว
ชื่อว่าชาวโหลหลัน
โหลหลัน
เขาเรียกกษัตริย์ของโหลหลันว่าท่านข่านครับ
อืมก็เข้าเขาอยู่
ใช่ครับ
เข้าเขาอยู่
เขาเขา ที่ประวัติศาสตร์กระแสหลักได้รับการยอมรับอย่างหนึ่งก็คือมันสอดคล้องกับในพงศาวดารของจีนเลยคือเว่ยซูคือราชวงศ์เว่ยอ่ะเป่ยเว่ยมันมีครั้งหนึ่งครับที่ฮ่องเต้ราชวงศ์เว่ยต้องเกณฑ์คนไปสร้างกำแพงเมืองจีน
ครับ ครับ
และฮ่องเต้ก็แซ่ทั่วป่าเป็นเป็นชาวเซียนเปยก็มีการเกณฑ์คนแล้วก็มีการบอกอีกว่ามีการรบกับชาวโหลหลันก็คือเป็นนอกด่านหรือมีการกระทั่งนำธิดาของชาววงศ์โหลหลันนะครับมาแต่งงานเกี่ยวดองเครือญาติกัน
ครับ ครับ อืม
คนเลยแบบว่าแบบเหมือนจะโดนสรุปเลยว่าอ่ะกระแสหลักนั้นแปลว่าน่าจะยุคนี้แหละเพราะว่าหลักฐานน่ะที่มาหักล้างอ่ะมันไม่ค่อยมี
อืม อืมแสดงว่าถ้าเราวิเคราะห์จากพวกบันทึกต่างๆเนี่ย
ครับ
มู่หลานจะต้องมีหน้าตาแบบไหนฮะเป็นชาวเซียนเปยเนี่ย
เซียนเปยหน้าตาประมาณแบบ ใกล้เคียงกับชาวแมนจูแมนจูก็ใกล้เคียงฮั่น <laughs> ใกล้คือคือคือกึ่ง
ก็เป็นจีนเหนือเหนือหน่อย
กึ่งกึ่งมองโกด้วยอ่า
ประมาณนั้นนะประมาณนั้นก็ยังดูเป็นจีน
ครับ ใช่ครับ
อ่ะโอเคแล้วหลังจากนั้นมีบันทึกที่คนในยุคปัจจุบันเนี่ยพยายามสืบค้นความจริงเกี่ยวกับมู่หลานอีกไหมฮะ
อ่าที่เราพูดกันนะคือประวัติศาสตร์กระแสหลัก
ครับ
เราดูประวัติศาสตร์กระแสรองบ้างเพราะว่ามันมี
ครับ
thesis ของนักศึกษาปอเอกมหาลัยแมริแลนด์ทำเมื่อสามสิบปีที่แล้วครับก่อนที่ดิสนีย์จะมาสร้างมู่หลานอีกนะ
เดี๋ยวนะนักศึกษาปริญญาเอกของมหาวิทยาลัยแมริแลนด์ที่อเมริกานะคนจีนเหรอ
ครับ ใช่ครับ เป็นคนจีนจบปักกิ่งตอนป
ครับ
ปตรีแล้วมาเรียนที่ต่อแมริแลนด์
ครับ ครับครับ
แกศึกษาเรื่องของ อ่าวิรสตรีจีนในประวัติศาสตร์ทั้งหมดเลยและมี
ครับ ครับ
mention ถึงมู่หลานมู่หลานที่ทุกคนรู้จักกันดีแหละ
ครับ
ก็ได้ข้อสรุปมาว่ามู่หลานเป็นชาวซานตงเกิดในครอบครัวสกุลเว่ยคือมู่หลานในที่เรารู้จักกันอ่ะนางจะแซ่หัว
ครับ
หัวมู่หลานแต่ว่าตามประวัติศาสตร์จริงๆอ่ะแซ่เว่ย
ครับ ในหนังแซ่อะไรในหนังอะ
หัวหัว
อ่ะในหนังคือแซ่หัวในหนังใช้กระแสหลักนะฮะแต่ว่าคนนี้มาแย้งบอกว่าไม่ใช่แซ่หัว
ครับ เป็นแซ่เว่ย
แซ่เว่ย
แล้วจะบอกว่าหลักฐานอันไหนบ้างที่เขียนว่านางแซ่เว่ยก็จะมีเอกสารที่เขียนขึ้นในสมัยราชวงศ์หมิงกับราชวงศ์ชิง
ครับ
ที่ชื่อว่าต้าหมิงอีถงจื้อ
อืม
มู่หลานเป็นชื่อที่ปรากฏในเอกสารประวัติศาสตร์ชื่อจริงๆของนางชื่อว่าฮวาหูคือเว่ยฮวาหู
นักศึกษาปริญญาเอกที่เป็นชาวจีนท่านนี้เนี่ยเขาไปศึกษามาว่า
ครับ ครับ
มู่หลานเนี่ยจริงๆแล้วชื่อฮัวหูแต่กระแสหลักเนี่ยฮัวหูคือชื่อพ่อเขา
ใช่ครับ
นะฮะในหนังเราก็จะเจอว่าฮัวหูคือชื่อพ่อเขาแต่นักศึกษาปริญญาเอกคนนี้ที่ศึกษาเนี่ยก็แย้งว่าไม่ใช่ฮัวหูนี่คือชื่อของมู่หลาน
ใช่ครับ คือชื่อมู่หลานจริงๆเลยชื่อตัวมู่หลานเองเลยครับ
อ๋อแล้วชื่อถ้าไม่ใช่ชื่อมู่หลานแล้วมู่หลานเป็นชื่ออะไรมาจากไหน
เหมือนชื่อเล่นอ่ะคนจีนก็มีว่าทำตั้งชื่อได้เหมือนกัน
ครับ
มู่หลานเป็นชาวซานตงเกิดในครอบครัวที่ว่าพ่อเขาอ่ะเป็นไปจ่างไปจ่างคือคือคนจีนที่เราคุยกันใน อี พี ที่แล้วว่าคนจีนหน่วยสเกลเล็กสุดคือครอบครัวใช่ไหมเป็นบ้านมันจะมีตำแหน่งขุนนางหนึ่งครับก็คือครอบครัวหนึ่งร้อยครอบครัวจะมีผู้ใหญ่ครอบครัวหนึ่งเรียกว่าไปจ่าง
ครับ อืม ผู้ใหญ่บ้าน
อ่าผู้ใหญ่บ้านพ่อของนางอ่ะคือไปจ่างครับแล้วก็พ่อนางมีวรยุทธ์พ่อเขาเลยถ่ายทอดวรยุทธ์ให้กับหัวมู่หลานแซ่เว่ยนะ
ครับ
มู่หลานออกรบแทนพ่อจริงพ่อนางรู้เพราะว่าพ่อนางเป็นคนสอนวรยุทธ์ให้นางเอง
ครับ
อ่าแต่อันเนี้ยผมว้าวมากคือเขาบอกว่ามู่หลานจริงแล้วอ่ะเป็น ชาวฮั่น
เอ้า
อยู่สมัยราชวงศ์ฮั่น ก่อนหน้าฮั่นอู่ตี้อีกอ่ะ
อันนี้พลิกเลยนะพลิกจากประวัติศาสตร์กระแสหลักเลยนะกระแสรองมาหักล้างเลยนะ
เกิด พลิกเลย พลิก พลิกเลยครับบอกว่ามู่หลานเป็นชาวฮั่นเมื่อกี้บอกว่ากระแสหลักอ่ะอยู่ศตวรรษที่หกคือปีห้าร้อยกว่าราชวงศ์เว่ยเหนือ
ฮะ ครับ ครับ
แต่คราวนี้ครับเป็นชาวฮั่นอยู่สมัยราชวงศ์ฮั่นคือเป็นยุคที่ราชวงศ์ฮั่นกับซงหนูรบกันไปรบกันมาแบบชัดเจนมากอ่ะ
เดี๋ยว
ก่อนเส้นทางสายไหมอ่ะ
กระแสหลักบอกว่าประมาณ
อ่า
หนึ่งพันห้าร้อย ปีกระแสรองบอกว่ากี่ปี
ครับ สองพันปีกัน
สองพัน ปีลึกเข้าไปอีก
ใช่ครับ
เอายังไงฮะแล้วแกไปเจอหลักฐานอะไรทำไมแกกล้าฟันธงอย่างนี้
เขาบอกว่าเจอหลักฐานคือเป็นประวัติศาสตร์ท้องถิ่นแต่ที่ของจีน
คือเขาก็ไปค้นหลักฐานจาก
จากจีนเองแหละครับ
หลากหลายที่นะ
ใช่ครับ
เออก็เป็นอาจจะเป็นเอกสารทางประวัติศาสตร์ที่อื่นที่พูดถึงเรื่องนี้
หรือเป็นประวัติศาสตร์นิพนธ์ท้องถิ่นปกิณกคดีของ แต่ละพื้นที่ของจีนจริงๆอ่ะแบบถ้าคุณไม่ไปถึงที่อ่ะคุณไม่มีทางรู้อ่ะมันมีประวัติศาสตร์กระแสรองหลายฉบับเขียนใกล้เคียงกันครับว่ามู่หลานอยู่สมัยฮั่นจริงแล้วมีการลง detail ด้วยว่าอยู่สมัยของฮ่องเต้ชื่อว่าฮั่นเหวินตี้ฮั่นเหวินตี้คือเป็นปู่ของฮั่นอู่ตี้ที่ที่แบบว่าผูกมิตรกับศัตรูของซงหนูอ่ะอ่ะ
อืม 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 อืม
แต่อันเนี้ยซงหนูอ่ะกษัตริย์ซงหนูจะไม่เรียกว่าข่าน
อืม
จะเรียกว่าฉานหยีอันเนี้ยที่มันดูแบบขัดขัดกับ
ขัดกับ
ประวัติศาสตร์กระแสหลักอยู่ด้วย
ขัดกับบทกลอน
ใช่ครับ
ที่เราพบเจอที่เป็นจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์มู่หลานเพราะตรงนั้นจะไม่เรียกกษัตริย์ว่าข่าน
ครับ ครับ เรียกว่าฉานหยี
ฉางหยู
ใช่ครับ
แปลว่า
แปลว่าจักรพรรดิของ ชงหนู
เหรอโอ้อ้าวแล้วยังไงอ่ะพอมันขัดกันอย่างนี้เราตีความว่ายังไงฮะเพราะว่า
แต่ว่ามันเจอหลักฐาน
ทำไมทำไมบันทึกว่าข่าน
ซึ่งไอ้ที่นิทานพื้นบ้านอ่ะมาจากไหนมามาจากที่ว่าเอกสารชิ้นหนึ่งอ่ะที่ถูกรวบรวมมาตั้งแต่สมัยจิ้นแล้วก็สู่ยุคราชวงศ์เหนือใต้ครับ
อืม ครับ
ชื่อว่ากูจินเว่ลู่บันทึกท่วงทำนองยุคดึกดำบรรพ์
อืม
ซึ่งไอ้ที่ที่ออกบอกว่าลำนำมู่หลานหรือว่ามู่หลานฉือเนี่ยมันเอามาจากไอ้กูจินเย่ลู่เนี่ยครับ
อืม
เป็นหนังสือที่เขียนเกี่ยวกับพวก กวีนิทานพื้นบ้านต่างๆแล้วมีกวีหนึ่งครับบทหนึ่งอ่ะที่เขียนถึงมู่หลานที่ออกรบแทนพ่อ
ครับ ครับ
ถ้ามู่หลานนิทานพื้นบ้านอ่ะบอกว่าเป็นคนสมัยเหนือใต้จริงแล้วทำไมเอกสารเนี่ย มันถึงร่วมสมัยกันอ่ะเหมือนเหมือนว่ามู่หลานรบเสร็จแล้วคนเขียนหนังสือเล่มนี้มันเขียนพร้อมกันเลยอ่ะมันไม่น่าใช่มันน่าแบบว่าเอกสารนี้น่าจะเขียนหลังจากมู่หลานตายไปมาสองพันสามร้อยปีมากกว่าดูจะ
อืม
make sense
อืม อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ราชวงศ์เว่ยหรอกเพราะว่าน่าจะย้อนไปจากนั้นอีก
ครับ ใช่ครับแต่สิ่งนี้เหมือนกันกระแสหลักกระแสรองเหมือนกันเลยคืออยู่ในกองทัพสิบสองปี
นะฮะ ครับตัวเลขเป๊ะ
เป๊ะเลยแล้วในกระแสรองคือคือบอกอีกว่าประจำการที่ไหนบ้างนี่ไงกระแสหลักไม่มี
เออ อ๋อ มาประจำการตอนไหนอ่ะ
ประจำประจำการหลายที่มากประจำการที่เหอเป่ยประจำการที่อานฮุยแล้วก็ประจำการที่สานซี
ก็คือเวลาไปรบก็ต้องไปประจำการตรงนั้นตรงนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ อ้างอิงจากคำบอกเล่าของคนท้องถิ่นมีบันทึกของคนท้องถิ่นด้วยว่าเวลาช่วงเวลานี้ของไทม์ไลน์นี้เคยมีสตรีมาเป็นประจำการที่นี่จริงๆเพื่อรบกับชาวซงหนู
อ้าวแล้วส่วนตัวของเอ่อคุณหนองล่ะครับเชื่อกระแสหลักหรือกระแสรอง
ผมว่ามันเป็นเสน่ห์ของประวัติศาสตร์นะ
อืม เหมือนว่าคุณจะเชื่อประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของเขาไหมหรือว่าเชื่อประวัติศาสตร์ที่เขียน
<laughs> เพราะ เพราะผมอาจจะเชื่อเลยไปกว่านั้นด้วยซ้ำว่ามู่หลานอาจจะไม่มีตัวตนอยู่จริง
อืม
อืม
นะฮะคือคือมันมีหลายประเด็นมากเรื่องความสมจริงในการที่ว่าผู้หญิงจะปลอมไปเป็นทหาร
อืม ครับ
ที่จะมาร่วมรบกับผู้ชายเนี่ย
อืม
ในเวลาสิบสองปีเนี่ยมันไม่ง่ายนะ คือ
ที่ที่จะไม่รู้เลย
ใช่ที่ยังไม่รู้เลยเพราะทหารเนี่ยต้องมีอยู่กินด้วยกัน
อืม
นะฮะก็คืออาบน้ำก็ต้องอาบด้วยกันนะว่ากันไปอ่ะไม่ต้องคิดอะไรมากเนี่ยโอกาสที่ผู้หญิงจะปลอมไปเป็นทหารในกองทัพได้เนี่ยมันยากแต่ถามว่าผมก็ไม่ใช่ว่าปักใจเชื่อว่าจะเป็นไปไม่ได้
อืมอืม อืม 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 ฮะฮะ
โอกาสที่จะเป็นไปได้มีอะไรบ้างเช่นไปรับตำแหน่งที่ไม่ได้ว่าเป็นเพื่อนร่วมรบกันเช่นไปเป็น spy ถูกไหมฮะไปเป็นอยู่ในกองไหนก็ตามที่ไม่ต้องร่วมงานกันแล้วถามว่าพวกนี้สร้างผลงานได้หรือเปล่าอาจจะได้เพราะ spy เนี่ยถ้าไปชี้ตำแหน่งถูกว่าเอ้ย
ใช่
พวกข้าศึกมันอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้ก็สร้างผลงานได้เหมือนกันแต่มันมีที่น่าสนใจอย่างหนึ่งว่าการที่ผู้หญิงเนี่ยจะเข้าไปในกองทัพได้เนี่ย
ครับ
มันไปสอดคล้องกับ culture หนึ่งในช่วงยุคเออเขาเรียกว่าปลายราชวงศ์ฮั่น
ครับ
จนถึงเว่ยจิ้นหนานเหวยเฉาซึ่งไอ้ยุคตำแหน่งตรงช่วงนี้มันมีประเพณีอย่างหนึ่งที่ผู้ชายเนี่ยมักจะแต่งตัวแบบผู้หญิงได้
อ่า
ถ้าถ้าเอาในความรู้สึกของเรานะเช่นชอบผู้ชายผิวขาว
อืม
ปะแป้งนะครับคือขุนนางยุคนั้นเนี่ยความนิยมจะเป็นลักษณะว่าชอบพวกแบบเกาหลีหมายถึงว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ชายจะใช้เครื่องสำอางเยอะมากฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีทฤษฎีทฤษฎีหนึ่งว่าเอ๊ะทำไมมู่หลานเนี่ยไปปลอมตัวแล้วแล้วไม่เกิดการจับได้ขึ้นมา
อืม อืม
ก็คือลักษณะของชายกับหญิงยุคนั้นเนี่ยมันแยกกันไม่ค่อยออกมัน
คล้ายกัน
อ๋อนี่คือวัฒนธรรมของเว่ยจิ้นหนังไปเฉาเลย
คล้ายกัน ใช่ครับ
อายุคนั้นคือยุคไหนนะอีกที
อ่ะ
ยุคจริงยุคหลังสามก๊ก
อ่ะบอก
แล้วก็ยุคที่ชนเผ่านอกด่านกำลังเข้ามาใช่ไหมฮะแล้วก็แล้วก็ต่อเนื่องกันไปประเด็นมันคืออย่างนี้ครับผมโดยส่วนตัวเนี่ยต้องบอกว่าโดยรวมเนี่ยเชื่อว่ามันเป็นผลพวงจากความยากลำบากของสงครามที่ทำให้คนเนี่ยพยายามจะอธิบายมันออกมาว่ามันทุกข์ยากยังไง
อืมอืม อืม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  ครับ อืม
ทุกข์ยากขนาดที่ว่าผู้หญิงต้องไปออกร่วมรบ
เพราะฉะนั้นบางทีเรื่องราวในประวัติศาสตร์นะอย่างที่คุณอ๋องเล่าเนี่ยก็ น่าจะมีวัตถุประสงค์ของการมี story หรือเรื่องราวแบบนี้เหมือนประวัติศาสตร์ไทยก็มีนะ
ฮะ
ในยุคที่เรากำลังรวมชาติสร้างชาติเราก็มีประวัติศาสตร์ที่ที่เป็นตำนานทำมาเพื่อสร้างความรักชาติสร้างความเป็นชาติให้กับประเทศไทยนะแต่ว่าประวัติศาสตร์เหล่านั้นนะก็อาจจะมีข้อเท็จจริงอยู่บ้างนะแล้ว inspire มันขึ้นมาให้มากขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่มู่หลานก็อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ อืม ครับ แต่อันเนี้ยผมก็ขัดแย้งกับตัวเองเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเมื่อเราอ่านลำนำมู่หลานเนี่ยมันจะไม่เหมือนเรื่องมู่หลานที่เราได้ยินกันเพราะว่ามันไม่มีความโศกเศร้าอยู่ในนั้นเลย
ครับ
อืม
อืม
ไม่มีการพร่ำเพ้อของคุณพ่อเลยว่าโอ้ลำบากลำบน
อืมอืมอืม
แต่มีแต่ปณิธานของมู่หลานที่ว่าเอ้ยอยากจะไปเป็นทหาร
อืม อืม
อันเนี้ย จะว่าไปเนี่ยมันเหมือนจะเป็น character ของชาวจีนที่มาจากเชื้อสายผสมมาจากชนเผ่านอกด่าน
ครับ
หนึ่งคือไม่ค่อยเหยียดสตรีรู้สึกว่าสตรีเนี่ยมีส่วนร่วมในการเมืองการบ้านได้
อืมอืมครับ
นะฮะสองคือไม่กลัวสงครามพอมู่หลานแบบ ซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์เสร็จก็ไปเลย
อืม
แล้วไอ้ช่วงผลที่ได้จากการศึกเนี่ยก็รวบรัดด้วยไม่ต้องมาพร่ำเพ้อพรรณนา
อืม
พอกลับมาบ้านก็มาแต่งตัวแต่งเนื้อแต่งตัวดีอกดีใจด้วยซ้ำ
อืม
แถมตอนท้ายของตัวลำนำเนี่ยกระต่ายสองตัวเนี่ยถ้าเราหยิบหูมันขึ้นมาเนี่ยเราแยกมันออกนะว่าตัวผู้ตัวเมียแต่ถ้ามันได้วิ่งเล่นได้ทำงานด้วยกันเนี่ยเราแยกมันไม่ออกเลย
ครับ ครับ
มันมีความเสมอภาคของผู้ชายผู้หญิงอยู่ในนั้น
อื
มากกว่า culture ของพวกชาวฮั่นที่ค่อนข้างจะกดผู้หญิง
ครับ
แล้วก็ เชิดชูผู้ชาย
ครับ
นะเพราะฉะนั้น
อืม
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยลำนำมู่หลานเนี่ยมันน่าจะเป็นองค์รวมจากการสร้างวัฒนธรรมเข้ามาด้วยกันว่า
ครับ
ใช่ครับ
เออก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาแต่แน่นอนอะลำนำเนี้ยมันต้องเกิดขึ้นในช่วงที่ศึกสงครามเยอะมาก
ครับ
บ้านเมืองเนี่ยเรียกว่าไม่มีเวลามาบันทึกกันอะว่าอะไรมันเป็นอะไร
ครับ อืม
ซึ่งผมก็เลยกลายเป็นว่า หนึ่งคือเชื่อไปในทางที่ว่าอาจจะไม่มีตัวตนมู่หลานเป็นจริงเป็นจัง
ครับ
สองถ้ามีเป็นจริงเป็นจังมันต้องอยู่ในยุคที่วุ่นวายมาก
ครับ
และไม่ใช่อยู่ในยุคที่มีการบันทึกหรืออารยธรรมที่ชอบบันทึกแบบของจีน
อ่า
อืม
เพราะนั้นมันก็มีโอกาสที่จะไปที่เป็นกระแสหลักที่ว่าอยู่ราชวงศ์เว่ยเหนือ
อืม อืมอืม ครับ
นะครับ
ครับผม
เอออ่ะคุณเจมส์อ่ะในฐานะที่อ่ะสนใจเรื่องนี้เชื่อกระแสไหน
ครับ ผมเชื่อกระแสรองนะเอาจริง
เฮ้ย
เหรอ
เชื่อเชื่อด็อกเตอร์ที่ปริญญาเอกแมรี่แลนด์เหรอ
ครับเพราะว่ามันใกล้เคียงกับหลักฐานของคนจีนที่เจอเหมือนกันเพราะว่าปัจจุบันนี้มี
เจออะไรเจออะไร
มีสถานที่ท่องเที่ยว unseen ของจีน
อ่า
อยู่ที่มณฑลอานฮุยเมืองป๋อโจวสุสานนาง สุสานมู่หลาน
สุสานของมู่หลาน
ใช่ครับ
อันนี้ confirm โดยรัฐบาลจีนยัง
confirm แล้ว
confirm แล้วว่าใช่เอ้าอยู่ที่ไหนฮะ
ใช่ครับ เมืองป๋อโจวมณฑลอานฮุยมณฑลอานฮุย
แล้วทำไมเขาเขา confirm ว่าใช่สุสานของนาง
ดูจากสถาปัตยกรรมของสุสานอ่ะมันใกล้เคียงศิลปะราชวงศ์ฮั่นแล้วคนพื้นที่เขาอ่ะพื้นเมืองเขาอ่ะ
ครับ อืม
ก็ดูแบบมั่นใจเป็นมั่นเหมาะว่ามันต้องใช่
อืมอืมอืมเอาละก็ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจคราวนี้เนี่ยก็เป็นเป็นเสน่ห์ของประวัติศาสตร์ว่ามู่หลานเขาจะมีตัวตนอยู่จริงหรือไม่บางที
ครับ ครับ
เราก็ฟันธงตรงนี้ก็ยากนะฮะว่าก็แล้วแต่ว่าท่านผู้ชมนะหรือว่า เอฟ ซี เนี่ยจะเชื่อข้อมูลทางไหนมากที่สุด ก็เรียกว่าจุดจบต่างกันเลยนะ
ครับ
กระแสหลักก็บอกว่าจบ happy ending นะกษัตริย์นะฮะส่งตัวกลับบ้าน
ในกระแสหลักคือขอให้รับราชการเป็นคล้ายเหมือนว่าเป็นมหาดเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับครับ
ครับ นางบอกไม่โอเคก็ไม่เป็นไรก็ยกโทษให้มู่หลานบอกขอม้าตัวหนึ่ง
ฮะ
นะฮะแล้วก็กลับไปอยู่กับพ่อ
ใช่ครับฮ่องเต้อภัยโทษแล้วก็ให้นางกลับไปอยู่บ้านกับพ่อจบ
อืมแต่ประวัติศาสตร์กระแสรองที่นักศึกษาปริญญาเอกชาวจีนที่ศึกษาที่แมริแลนด์บอกว่า
แต่สิบสองปีของประวัติศาสตร์กระแสรองบอกว่าพอรบมีชัยรบชนะพวกซยงหนู
ครับ
บางสองภูมิมาแล้วเนี่ยฮ่องเต้ประทานรางวัลมู่หลานเลยเฉยตัวเองว่าตัวเองเป็นผู้หญิงเป็นสตรีเพศขอพระราชทานอภัยโทษด้วยว่าที่ปกปิดทางการมาตลอด
ครับ
ฮ่องเต้เปลี่ยนใจว่าแบบแทนที่จะแต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพใหญ่แต่พอรู้ว่าเป็นผู้หญิง เปลี่ยนใจ
ครับ
อยากได้เป็นสนม
เอา
ฮั่นเหวินฮั่นเหวินตี้อ่ะเปลี่ยนใจ
เป็นสนม ครับ
อยากให้เป็นสนม
ครับเปลี่ยน
อยากได้มู่หลานเป็นสนม
เปลี่ยนแนวเลยเออ
มู่หลานมู่หลานขอแบบว่ารักษาเกียรติตัวเองขอกลับบ้านถ้าฮ่องเต้ยืนการจากไปสนมนางจะฆ่าตัวตาย
จริงป่ะ ไม่ happy ending
ครับ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ